Magenta Enchant ครีมกันแดดที่เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ เป็นครีมกันแดด ทรี in วัน นะคะ ทั้งบำรุงป้องกันใน หนึ่ง หลอดค่ะ เดี๋ยวจะลองทาเนื้อให้ดูค่ะทุกคน ทาปุ๊บนะคะ เนื้อบางเบาทาง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นนะคะ เขามี SPF ห้าสิบ พี เอ สี่บวก แล้วก็ป้องกันผิวจากแสงแดดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกป้องผิวของเราจากรังสีทั้ง ยู วี เอ และก็ ยู วี บี ด้วยนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยไม่หมองคล้ำค่ะ ยังไม่พอนะคะ ใช้ไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ทุกคนหน้าเราจะดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยจากไฮยาลูรอนถึง แปด ชนิดนะคะ ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ เวลาที่เราใช้ไปนะคะ หน้านะคะก็จะชุ่มชื้นด้วย หน้าไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ drop ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะที่สำคัญเลยค่ะ เรามีเครื่องหมาย Dermscan นะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองแต่งหน้านะคะ ด้วยครีมกันแดดจาก Magenta Enchant ค่ะ เห็นไหมคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อติดทนมากๆ และไม่เป็นสิวด้วยค่ะ ใครสนใจตอนนี้นะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปตามจ้า